สำหรับ ชุดเรียนรู้ HTML ผ่าน Bootstrap นะครับ part แรกเนี่ยเราจะพูดถึง ซี เอส เอส นะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้งาน ซี เอส เอส ต่างๆที่ Bootstrap เตรียมไว้ให้เรานะครับ ได้แก่ Class Container Grid System Typography Table Button นะครับ Image Form แล้วก็ Responsive Utility นะครับ ตรงนี้เนี่ยคงจะ หยิบยกเอาเฉพาะส่วนที่มีความสำคัญนะครับ ที่จำเป็นจะต้องใช้ในเว็บไซต์เนี่ยมาพูดกันนะครับ ส่วนไหนที่เราสามารถไปเรียนรู้เองได้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องลงลึกมากนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของ ตัวหลักนะครับ ก็คือ class container class container container คือกล่องที่ใหญ่ที่สุดที่ห่อหุ้มโครงสร้างหน้าเว็บเอาไว้ นะครับ ถ้าเรามองว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็น หน้าสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับ มี โลโก้ มีเมนูนะครับ ทางซ้ายก็มีเมนูที่เป็น sidebar นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้อาจจะแสดงรูปแสดงข้อความ นี่คือหน้าเว็บไซต์ที่เราเข้าใจกันใช่ไหมครับ ตัวคอนเทนเนอร์คืออะไร ก็คือพื้นที่ที่ห่อหุ้มหรือว่าที่ล้อมรอบ หน้าเว็บไซต์ของเราเอาไว้ ก็คือเป็นกล่องที่เอาไว้บรรจุ หน้าเว็บอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นขอบเขตที่ใหญ่ที่สุด ของหน้าเว็บ นะครับ นี่คือคอนเทนเนอร์ สีฟ้า นะครับ คอนเทนเนอร์เนี่ยจะมี อยู่ด้วยกันสองแบบให้เราเลือกใช้ก็คือคอนเทนเนอร์ปกติ นะครับ จะมีความกว้างขนาด เก้าร้อยสี่สิบ พิกเซล นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เก้าร้อยสี่สิบ พิกเซล พื้นที่ตั้งแต่ นี้ถึงนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็นคอนเทนเนอร์ fluid อันนี้ความกว้างจะเต็มพื้นที่หน้าจอแสดงผลเลย สมมติว่าจอคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ จอคอมพิวเตอร์ของเรามีขนาด อ่ะมีนี่คือจอนะ ถ้าเราเลือกใช้คอนเทนเนอร์แบบ fluid เนี่ย พื้นที่สีฟ้านะครับ ที่เป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยจะจะเต็มขอบเลย จะเต็มขอบอย่างนี้เลย นะครับ จะไม่สนใจว่าแล้วว่าเท่าไหร่นะครับ จะยึดตามความกว้าง ของหน้าจอ นะครับ การใช้งานตัว class container นี้นะครับ จะเรียกใช้ผ่าน tag div นะครับ เป็นแท็กคู่นะครับ div มีเปิดก็ต้องมีปิด นะครับ div วรรค class นะครับ container คือ class นะครับ div วรรค class เท่ากับ container แล้วก็ปิดแท็ก นะครับ ถ้าเราจะเลือกใช้แบบ fluid ก็เราเลือกเราก็จะ เขียนโค้ดว่า div วรรค class เท่ากับ container ขีด fluid แล้วก็ปิดแท็ก แล้วก็ปิดแท็กคู่ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองใช้งาน นะครับ เขียน class container เนี้ยในตัว bracket กันนะครับ เปิด bracket นะครับ หน้า index dot html ของเราขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ myweb นะนะครับ ผ่านทางซ้ายมือของเราจะอยู่ที่ myweb นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือเรากำลังทำงานที่ myweb แล้วไฟล์ที่เรากำลังทำงานอยู่ชื่อว่าไฟล์ index dot html นะครับ ก็คือไฟล์ตรงนี้แหละนะครับ แต่เวลาเรากดทำงานมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบน เอ้ย ขอโทษครับ มันจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ เราจะสร้างคลาส container ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็จะทำงานอยู่ที่ body นะครับ อ่ะ ขึ้นบรรทัดใหม่พิมพ์ div class แล้วก็ con ใหม่นะ container เห็นไหมครับ พอเราพิมพ์คำว่า contain นะครับ มันจะมีให้เลือกแล้วว่าคุณจะเอา container หรือว่า container ขีด fluid ในที่เราให้เราเลือกเป็น container นะครับ เสร็จแล้วก็ปิด อ่า ปิดแท็กมันก็จะได้ แท็กคู่ที่เป็นแท็กปิดปรากฏให้เราด้วยโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ อ่า อันนี้คือลักษณะของการใช้ ของการใช้ คอนเทนเนอร์ นะครับ การใช้คอนเทนเนอร์ ถ้าเราจะใช้แบบ คอนเทนเนอร์ขีด fluid นะครับ เราก็พิมพ์ต่อตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า แบบนี้เราเรียกว่า อ่า เราใช้กล่องคอนเทนเนอร์แบบเต็มหน้าจอก็คือแบบ fluid นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองทำเป็นสองแท็ก นะครับ เพื่อแยกให้เห็น นะครับ อีกอันนึง อีกอันนึงนะครับ เป็น div class ใหม่ใหม่ div class container fluid อ่า นะครับ ชุดแรก นะครับ ชุดนี้ นะครับ เป็นคอนเทนเนอร์ปกติ นะครับ ส่วนชุดนี้เป็นคอนเทนเนอร์แบบเต็มหน้าจอ เต็มขนาดความกว้างหน้าจอก็คือแบบ fluid นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจถัดมาก็คือตัวโครงสร้างของ คอลัมน์หรือว่า grid system ที่แบ่งออกเป็น สิบสอง คอลัมน์ นะครับ ตรงนี้ภาษาทางการของ Bootstrap เขาเรียกว่า scaffolding นะครับ scaffolding ก็คือเขาจะมองว่าตัว หน้าเว็บ ตัวขอโทษนะ ตัว คอนเทนเนอร์เนี่ยฮะ ตัวคอนเทนเนอร์เนี่ย นะครับ แบ่งออกเป็นทั้งสิ้นเนี่ย สิบสอง คอลัมน์ เป็น grid แนวตั้ง สิบสอง คอลัมน์ นะครับ แบบนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพิ่ม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ ตรงนี้ฮะ ก็คือ คือลักษณะของ scaffolding นะครับ ก็คือมีแบ่งหน้าเว็บออกเป็น สิบสอง คอลัมน์ ก็คือ สิบสอง คอลัมน์ตรงนี้ นี่คือ สิบสอง คอลัมน์ ใน Container นี่คือเรากำลังพูดถึง Container นะครับ จะถูกแบ่งถูกมองเป็น สิบสอง คอลัมน์เนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับ โดยอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้งาน Bootstrap จะต้องเข้าใจลักษณะของกริด สิบสอง คอลัมน์นี้นะ ว่าส่วนต่างๆมันจะถูกซอยย่อยเป็นลักษณะคอลัมน์แบบนี้ครับ สิบสอง คอลัมน์ ทีนี้การใช้ Bootstrap ก็คือเราจะต้องสร้างแถวหรือว่า row นะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้ใส่องค์ประกอบต่างๆให้เว็บไซต์นะครับ พี่ขอใช้สีชมพูเป็น row เราจะเมื่อเรารู้ว่ามันมี สิบสอง คอลัมน์แล้วเนี่ย เวลาเราจะเขียนโค้ดเราจะต้องสร้าง row ขึ้นมา นี่คือ row ที่หนึ่งนะครับ นี่คือ row ที่สอง พี่ขอใช้เป็นตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ สร้าง row ที่สาม row ที่สี่ จะสร้างกี่ row นะครับ กี่แถวขึ้นอยู่กับเราฮะ จะสร้างแค่ row เดียว สอง row นะครับ ก็ได้อยู่กับขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการที่จะใส่อะไรลงไปในหน้าเว็บ แต่ให้คำนึงเอาไว้เสมอว่าจะใส่อะไรต้องมี row กำกับนะครับ เหมือนตอนนี้เราทำกี่ row แล้วมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก มีหก row มีหกแถว แล้วก็หก มีหกแถวนะครับ แต่ละแถวมีขนาดความกว้างเท่าไหร่ครับ กี่คอลัมน์ครับ ก็คือ สิบสอง คอลัมน์ เห็นไหมครับ มีความกว้างขนาด สิบสอง คอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นแต่ละแถวจะมีขนาดเท่ากันหมดเลยก็คือ สิบสอง คอลัมน์นะครับ พอเราสร้าง row ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสามารถออกแบบได้ครับทีนี้ว่าเราจะให้องค์ประกอบต่างๆของเว็บไซต์เนี่ยกินพื้นที่กี่คอลัมน์นะครับ สมมุติว่าเอาใหม่นะ เคลียร์ตรงนี้ก่อน สมมุติว่าหน้าเว็บนี้นะครับ row แรกนะครับ มี สิบสอง นะ เรามองให้เป็น สิบสอง คอลัมน์นะครับ row แรกนะครับ row เนี้ยเราต้องการให้โลโก้เนี่ยแสดงแสดงผลอยู่ทางซ้ายเนี่ยกินพื้นที่ สาม คอลัมน์ หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามกินพื้นที่สามคอลัมน์ พอคอลัมน์ที่สี่เนี่ย กับคอลัมน์ที่ห้าเนี่ย เว้นว่างไว้ แล้วก็คอลัมน์ที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นส่วนของเมนู เราก็เซตได้ อ่านี่คือเมนู นึกออกไหมครับ โลโก้กินสามคอลัมน์เมนูใช้พื้นที่ไปทั้งหมดเจ็ดคอลัมน์ ว่างไว้ตรงนี้ว่างไว้สองคอลัมน์แบบนี้ฮะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องกำหนดลงไปในแต่ละแถว นะครับหรือว่าในแต่ละ row ว่าให้องค์ประกอบต่างๆเนี่ย ใช้ไปกี่คอลัมน์ในแต่ละ row นะครับ พอเราออกแบบโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็แค่มาหยิบฮะ สิ่งที่ Bootstrap เตรียมมาให้ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส เอส ไม่ว่าจะเป็น Component หรือว่า JavaScript เนี่ย จับใส่ลงไปครับ จับใส่ลงไป ถ้าเราต้องการทำเมนู Bootstrap ก็มีเมนูมาให้เราเราแค่เอาใส่ลงไปถ้าเราต้องการทำโลโก้ Bootstrap ก็มี ซี เอส เอส ของโลโก้มาให้เราก็แค่เอาใส่ลงไป นะครับมันจะช่วยให้เราออกแบบเว็บไซต์ได้เร็วขึ้นถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของ grid สิบสอง คอลัมน์หรือว่า scaffolding ตรงนี้ ดังนั้นนะครับเวลาเราจะสร้าง row ใช้งานนะครับจากรูปเนี้ย นะครับก็มีการใส่ row เข้าไปในคอนเทนเนอร์ ใช่ไหมครับ ใส่ row เข้าไปในคอนเทนเนอร์ อ่า นี่คือชุดของ row นะครับ การจะสร้าง row หรือว่าสร้างแถวขึ้นมาในคอนเทนเนอร์เราจะใช้ tag div นะครับ div class row นะครับ div class row div วรรคแล้วก็ class เท่ากับ row นะครับ เป็นแท็กคู่มีเปิดแล้วก็มีปิดนะครับนี่คือ row ที่หนึ่ง เห็นไหมครับนี่คือ อาร์ หนึ่ง row ที่หนึ่ง อันนี้ ข้างล่างเนี่ยก็เป็น class container แบบ fluid ก็คือแบบเต็มหน้าจอก็ใส่ row ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นอีก row หนึ่งเป็น อาร์ หนึ่ง เหมือนกันของอีก class หนึ่ง นะครับของของอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งก็คือ fluid นะครับเราลองมาทำดู นะครับเรามีคอนเทนเนอร์แล้วใช่ไหมครับเรามีคอนเทนเนอร์แล้วนะครับคอนเทนเนอร์ธรรมดากับ
วัดไอ้ไข่ครับหลังจากที่มีโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งครับ
คอนเทนเนอร์ของ
มีคนนอกเข้าไปในวัด แล้วเอาวัตถุมงคลไปด้วยปรากฏว่ามีคณะกรรม
ขอโทษนะครับ เรามีคอนเทนเนอร์นะครับ มีเสียงแทรกนิดนึงต้องขออภัยด้วย เรามีคอนเทนเนอร์แบบธรรมดาหนึ่งกล่อง เรามีคอนเทนเนอร์แบบ fluid หนึ่งกล่องนะครับ จริงๆแล้วต้องเลือกใช้นะ เราจะเลือกใช้แบบคอนเทนเนอร์ธรรมดาหรือว่า fluid ก็ได้ แต่ว่าพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องสร้าง row นะครับ เรามาสร้าง row ที่คอนเทนเนอร์ธรรมดาก่อน ก็ div class row นะครับ ปิดแท็ก อ่า นี่มาแล้ว นี่คือ นี่คือหนึ่ง row นะครับ เช่นเดียวกันใน fluid นะครับ ก็สร้างได้แบบเดียวกันครับ div class row อ่า นะครับ นี่คือ คอนเทนเนอร์ธรรมดา นี่คือ คอนเทนเนอร์แบบ fluid นะแบบเต็มหน้าจอ เราสร้าง row ขึ้นมาเป็น row ที่หนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันใน fluid เราก็สร้าง row ขึ้นมาเป็น row ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าเราวาดภาพเราก็จะได้ว่า มีกล่องคอนเทนเนอร์หนึ่งกล่องนะครับ ข้างล่างก็มีกล่องคอนเทนเนอร์แบบเต็มหน้าจอหนึ่งกล่อง แล้วก็มีแถวหนึ่งแถวแล้วนะครับ มีแถวหนึ่งแถวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใช้สีให้เหมือนกันดีกว่า มีแถวหนึ่งแถว นี่คือหนึ่งแถว นี่ก็มีแถวหนึ่งแถวเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ เราก็อาจจะใส่ข้อความไว้สักนิดนึงนะครับ ใส่ข้อความไว้สักนิดนึง ใน row ของคอนเทนเนอร์ปกติ เราก็พิมพ์ว่าการสร้าง row ลงในคอนเทนเนอร์ปกตินะครับ การสร้าง row ลงในคอนเทนเนอร์ปกติ ข้างล่างนะครับ ใน row ข้างล่างของคอนเทนเนอร์แบบ fluid ก็การสร้าง row ลงในคอนเทนเนอร์แบบเต็มขนาดหน้าจอนะครับ หรือว่า fluid ก็ได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเซฟนะครับ ลองไปดูผลลัพธ์ ลองไปเปิดตัวหน้าเว็บของเราครับ หน้าเว็บของเราก็คืออยู่ที่ localhost slash myweb เห็นไหมอ่ามาแล้วนะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการเขียนโค้ด นะครับ บรรทัดบนบรรทัดแรกนี้นะครับ ขอเปลี่ยนสีนะ บรรทัดแรกนะครับก็คือ Container ปกติ con ปกติบรรทัดล่างเนี่ยก็อยู่ในกล่องของ con แบบ แบบ fluid มองออกไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะอันที่เป็น fluid เนี่ยมันจะอยู่ชิดซ้ายสุดเลยก็คือเต็มเต็มขนาดหน้าจอนะครับพื้นที่จริงๆของมันเนี่ยก็คือ ก็คือเต็มความกว้างเลยไม่ว่าหน้าจอเราจะขนาดเท่าไหร่ อ่านะครับส่วนข้างบนข้างบนพี่ขอใช้สีฟ้าแล้วกัน น้องๆดูให้ทันนะครับถ้าไม่ทันยังไงย้อนกลับไปดู ข้างล่างเนี่ยเอ้ยข้างบนเนี่ยจะมีขนาด เล็กกว่าเพราะว่าเป็นคอนเทนเนอร์ธรรมดา นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นโดยการใส่ ใส่กรอบให้กับคอนเทนเนอร์ดูนะครับ กลับไปดูสไลด์ นี่คือตัวอย่างนะครับ เราลองใส่กรอบนะครับใส่คำสั่ง ซี เอส เอส เพิ่มขอบให้คอนเทนเนอร์เพื่อให้เห็นขอบเขตความกว้างนะครับ การใส่ขอบก็คือการใส่ ซี เอส เอส ชุดนี้เข้าไป นะครับ ต่อท้ายจาก class container ใน div นะฮะใน div container เนี่ยวรรคแล้วก็ใส่ style เท่ากับ border นะครับ colon หนึ่ง px solid แล้วก็กำกับด้วยสีดำอันนี้คือสีดำนะครับสีดำ เพื่อให้เห็นภาพ นะนะครับ style เท่ากับ border colon หนึ่ง px วรรค solid แล้วก็สี นะครับใส่เหมือนกันเลยทั้ง คอนเทนเนอร์แล้วก็คอนเทนเนอร์แบบ fluid แล้วดูผลลัพธ์ว่าจะได้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ไปลองดูกันครับ ในคอนเทนเนอร์นะนะครับก่อนปิดแท็กเราเคาะนะครับแล้วก็ใส่สไตล์ นะครับ สไตล์ border นะครับ หนึ่ง px solid นะครับแล้วก็โค้ดสี โค้ดสีก็คือ ศูนย์ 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 หกตัว นะครับ แล้วก็ก๊อป มาวางไว้ที่ fluid ด้วย นะครับ อ่ะ Style เท่ากับนะครับ border นะครับ แล้วก็ใส่ขนาดเป็นหนึ่งพิกเซล เส้นทึบสีดำนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ style border ก็คือขอบขนาดหนึ่งพิกเซล เส้นทึบสีดำนะครับ แล้วก็ save ครับ แล้วก็กลับไปดู refresh นะครับ ที่หน้าเว็บก็จะเห็นขอบนะครับของกล่องคอนเทนเนอร์ ทีนี้เราจะมองภาพชัดเลยว่า อ๋อ ถ้าเป็นข้างบนเนี่ย คอนเทนเนอร์ปกติเนาะ ก็ขนาด เก้าร้อยสี่สิบ พิกเซล ก็คือไม่เต็มความกว้าง แต่พอข้างล่างเราใช้เป็นคอนเทนเนอร์ fluid เนี่ย ก็จะเต็มความกว้างนะครับ นี่คือลักษณะของการสร้างนะครับ การสร้างตัวคอนเทนเนอร์ขึ้นมาห่อหุ้มนะครับ สร้างคอนเทนเนอร์ขึ้นมาห่อหุ้มตัวเว็บไซต์นะครับ นี่คือกล่องคอนเทนเนอร์แบบธรรมดา อันนี้คือกล่องคอนเทนเนอร์แบบ fluid นะครับ แต่ในความเป็นจริงคือเราต้องเลือกเอาแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ในการสร้างเว็บไซต์ของเราว่าเราจะใช้แบบแบบธรรมดาหรือแบบแบบ fluid แบบเต็มความกว้างนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมทำแบบคอนเทนเนอร์ปกติคอนเทนเนอร์ธรรมดานะครับ ทีนี้พอเรามีคอนเทนเนอร์แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสร้าง row ขึ้นมาเอาไว้ในคอนเทนเนอร์ สร้าง row ขึ้นมาเอาไว้ในคอนเทนเนอร์ เพื่อบรรจุองค์ประกอบต่างๆของเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ